สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สบายดีกันบ่จ้ามื้อนี้ก็มาพบกับ Saosurin papearn ในต่างแดนอีกเช่นเคยนะคะ มื้อนี้ปุ๋ยสิพาพี่น้องตำบักฮงนะคะ ถึงครกจะจิ๋วแต่ว่าก็แซ่บเวอร์นะคะบ่มีครกคือใหญ่ใหญ่นำเขานะคะ ครกใหญ่บ่มี หาซื้อบ่ได้ มันมีแต่ต้องสั่งในเน็ต เบิ่งนะคะ ปลาแดก แนมเห็นอยู่บ่ ปลาแดกเฮ็ดเองค่ะ พริก พริกแดงประมาณสิบแปดเม็ดจ้ะ กระเทียม มันก็สิเสียงดัง แป๊บนะคะพี่น้อง เสียงครกมันสิดัง ขออนุญาตโขลกพริกจักหน่อยก่อนค่ะ อ่ากระเด็นนะคะ ตั้งใจโขลกพริกค่ะ เดี๋ยวกระเด็นเข้าตาค่ะพี่น้อง โอเคค่ะ ตำพริกแหลกแล้วนะคะบัดนี้ เลือดตน เลือดตนคกจะฟ้องแท้เนาะ บัดนี้ก็ ใส่บะเขือเนี่ยจักสองลูกก่อน ถ้าตำบักหุ่งกินค่ะพี่น้อง กินหยังก็บ่แซ่บซ้ำตำบักหุ่งแม่นบ่ล่ะค่ะ อันนี้ บักพริกแห้งนะคะ ไว้เธอใส่เท่าหลัง เบิ่งบักทั่วค่ะพี่น้อง บักทั่วเมืองนอกค่ะ บักทั่วเมืองนอก ลีลาได้จังน้อยเด้อค่ะพี่น้องเอ้ย หิวข้าวแสบใจอยู่แล้วเนี่ย บ่ต้องสงสัยดอกค่ะ ปุ๋ยโขกโขกตัวนี้ไว้แล้วค่อยเอาไปผสม มาเด้อบัดนี้ ใส่ผงชูรสค่ะ ผงนัวค่ะ น้ำตาลนะคะพี่น้องน้ำตาล น้ำตาลทรายขาวมีน้ำตาลปี๊บ ใส่หน่อยเดียวก่อนนะคะ กับบักนาวค่ะ บักนาวค่ะพี่น้องค่ะ ใครมักส้มหลายก็ใส่หลายนะคะ น้ำลายแตกปะคะ น้ำลายแตกปะคะ อุ้ย เป็นตาแซ่บคักค่ะ เบิ่งลีลาได้จะหน่อยค่ะ เบิ่งครกนะคะ เบิ่งครกนะคะ <laughs> สอนครก <laughs> เดี๋ยวกลับไปเมืองไทยอ่ะ ซื้อครกมาใหม่ ทีนี้เราก็ตักตอนปลาแดกนะคะ ตักปลาแดกนะคะ ปลาร้านะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ เอาตอนเดียวพอค่ะ ใส่น้ำมันแน่ค่ะ อุ้ยหอมขนาดค่ะ หอม หอม หอมทะลุหันเลยบ่คะ อ่านะคะ บัดนี้ คนก่อนค่ะ ใส่หยังไปแน่แล้วเนาะบัดนี้ ขาจะเว้า น้ำลายแตกต่างค่ะ ใส่น้ำปลาค่ะ น้ำปลา น้ำปลาก็เหลือหน่อยนึงค่ะ ใกล้สิได้เข้าไปในเมืองนี่แหละ ทีนี้เราก็ชิมรสดูนะคะ พี่น้องค่ะ รสชาติแซ่บดีค่ะพี่น้องค่ะ บักฮุงค่ะ บักฮุง สับไว้แล้วล่ะค่ะ นี่นะคะเราก็มาใส่อ่างผสมเฮานะคะ หั่นมะเขือเทศใส่เลยค่ะ ปุ๋ยมักกินบะเขือเชอรี่นะคะ นี่นะคะพริกเฮาพริกแห้งบางหันละ เพราะเราชอบกินรสจัดนะคะ มักกินจัดจ้านนะคะ ก็ต้องใส่พริกหลายๆนะคะ นี่เราก็มาคลุกกันนะคะ มาเบิ่งกันค่ะว่ามันสิขาดหยัง ทำลายใจปะคะ ทำลายใจปะคะ เป็นตาแซ่บนะคะ บักถั่วค่ะ โรยหน้าไปค่ะ เพื่อสีสันนะคะ ให้มันงามค่ะ เติมผง ผงชูรสน้อยหนึ่งแล้วก็ น้ำปลาแดกค่ะ แซ่บเวอร์ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เบิ่งค่ะเบิ่ง แค่นี้ก็ได้กินแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย แบบว่า น้ำปลาแดก ปุ๋ยปรุงปรุงรสแล้วนะคะปลาแดกปุ๋ย ปรุงเรียบร้อยแล้ว ก็เลยบ่ต้องเป็นต้องใส่น้ำอิหยังก็น้ำมะขาม มื้อใดอยากใส่ก็ใส่ มื้อนี้บ่อยากใส่ค่ะ เพราะว่าใส่บักนาวหลายแล้ว แซ่บแล้วค่ะ โทษนะคะ หากว่าทำร้ายใจผู้ใดนะคะ <laughs> หากว่าเฮ็ดเสียงดังอิหยังก็ก็ได้ โอ้พี่น้องสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เป็นตาแซ่บนะ เนี่ยค่ะผักหลากหลายนะคะผักจากสวนนะคะมาค่ะมากินน้ำกัน สวัสดีค่ะสวัสดีเป็นสวัสดีอีกอีกรอบค่ะเป็นทางการนะคะนี่นะคะบักฮุงนะคะตำบักฮุงแล้ววังหันนะคะก็มาเบิ่งผักกันค่ะว่ามีหยังแหน่มีบักทั่วงอกนะคะ อ่าบักหอมหัวหอมนะคะ อันนี้ก็อ่าผักชีบักแลดิบนะคะ เบิ่งนะคะ ถ้าถาให้มันใหญ่บ่ได้ค่ะ <laughs> เพราะว่า ถ้ามันใหญ่พร้อมกันเรากินบ่ทันค่ะเราก็ต้องทยอยกินไปเรื่อยๆค่ะ ผักมีหลายอย่างค่ะมันนี้ นะคะเบิ่งเอานะคะ ผักชีนะคะ มาค่ะมากินน้ำกันนะคะ หิวข้าว ต้มผักดองค่ะ เอาช้อนมาเสมอค่ะ แต่ว่าบ่มักใส่ ต้นบักแลดิบนะคะ เอากินน้ำลาบกินน้ำปนกินน้ำตำบักหุ่ง แซ่บทุกอย่างค่ะ เราถั่วงอกค่ะ เพาะเอง อืม แครอท บักพริกค่ะพี่น้องเลย มีแต่ผักแนวมักค่ะมันขิงค่ะขิง กินเป็นบอกขิงอ่ะ ขิงสด ให้มากินคือปุ๋ยเนี่ยปุ๋ยเอามาขนาดได้กิน เพิ่มความเผ็ดร้อนเลย นี่ค่ะ ต้นกระเทียมพี่น้องเอ๋ย ต้นกระเทียมก็กินแซ่บแซ่บเลยค่ะ ลองไปกินมั้งเด้อ บักกะลำค่ะ ทั่วสเปน นี่ก็แนวหมักผัก จะกินตัวใด บักแลดิดนะคะ หอม กินไร้หวัดนะคะ อากาศเปลี่ยนแปลง แซ่บแล้วค่ะบักแค่อ่ะ น้ำเผ็ดๆก็กินแห้งคือแบบ คือบักแตงอะค่ะ แซ่บ มันนี่ปุ๋ยกับผ้าผ้าผ้าตำบักฮุงคกเจียวไปแล้วผ้ากินนะคะ เอ่อ